This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for faith departed.
ปฏิบัติการฝึกร่วมกองกำลังผสมไทยมาเลเซีย เจ เซก Tunnel สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ภายใต้ภารกิจค้นหาและช่วยชีวิต ในโจทย์พื้นที่ภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวในประเทศโมฮาเว ประเทศที่ถูกสมมุติขึ้นให้เป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียน กองกำลังผสมไทยมาเลเซียในนาม Search and Rescue ภายใต้รหัส เจ เซก Tunnel สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง รับหน้าที่ค้นหาช่วยเหลือผู้รอดชีวิต
ค้นหาผู้บาดเจ็บ นะครับ
จากโจทย์โคลนถล่มในเมืองของประเทศโมฮาเว
ผู้ซากปรักหักพังต่างๆทับถมนะครับ โดย
ซึ่งปิดทางเข้าออกเมือง
ผมจะมอบพื้นที่ในการปฏิบัติให้นะครับ
ผู้คนติดค้างนับพัน
ประเทศไทยนะครับ
ไร้การติดต่อสื่อสาร ภารกิจของพวกเขาคือค้นหาผู้รอดชีวิต ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมง และเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปฏิบัติการฝึกข้ามลำน้ำเชี่ยวกราก รถ คน ไม่สามารถฝ่าไปได้ การใช้เชือกข้ามลำน้ำ พร้อมลำเลียงชุดค้นหา สุนัขทหาร และหน่วยกู้ภัยทางทหาร รวมไปถึงหน่วยกู้ชีพ ไปยังพื้นที่ภัยพิบัติ จึงเป็นทางเลือกเดียว
สี่ สาม สอง หนึ่งอย่าเพิ่งลงนะครับอย่าเพิ่งลงครับ
ค่ะและนี่เป็นจุดปฏิบัติการค้นหาชุดแรกนะคะหรือที่เราเรียกกันว่า Rescue นั่นเองค่ะก็เป็นการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างกองทัพไทยแล้วก็กองทัพมาเลเซียค่ะชุดนี้จะเป็นชุดปฏิบัติการของสุนัขทหารของทางมาเลเซียนะคะเพื่อที่จะเข้าไปปฏิบัติการค้นหาผู้ที่รอดชีวิตก่อนนะคะและหลังจากนั้นก็จะเป็นการนำลำเลียงเพื่อเป็นการชี้เป้าให้กับชุดแพทย์ที่จะเข้าไปปฏิบัติการแล้วก็ลำเลียงผู้บาดเจ็บออกมาค่ะ
ในโจทย์นี้สุนัขสงคราม Air Rescue จากกองทัพมาเลเซียรับหน้าที่สำคัญเป็นผู้นำการค้นหาเพื่อชี้เป้าผู้บาดเจ็บให้กับทีมแพทย์ชุดค้นหาโดยกองพันเสนารักษ์ที่สองกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการแพทย์ทุกด้านโดยเฉพาะการผ่าตัดนอกสนาม เมื่อปฏิบัติการค้นหาผ่านพ้นจนกระทั่งพบผู้รอดชีวิตและผู้บาดเจ็บการรักษาเพื่อช่วยชีวิตเป็นสิ่งแรกที่ทีมแพทย์ต้องทำก่อนเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่อันตรายและส่งต่อให้กับทีมลำเลียงผู้ป่วยที่รออยู่เพื่อส่งต่อให้กับแพทย์สนาม
พี่แขนแขนผมอ่ะ โอเค โอ้พี่แขนผมแขน แขนแขนแขน แขนแขน
หน่วยแพทย์กู้ภัยและการค้นหาช่วยชีวิตต้องใช้ความระมัดระวังและตรวจสอบให้แน่ใจว่าสามารถลำเลียงผู้บาดเจ็บข้ามลำน้ำนี้ไปให้ได้และเมื่อมั่นใจผู้ป่วยจะถูกส่งต่อทันที
ค่ะและนี่หลังจากที่เราได้ลำเลียงผู้บาดเจ็บมาพักคอยตรงจุดนี้แล้วนะคะชุดแพทย์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็เดินทางมาถึงที่นี่ค่ะเพื่อที่จะลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสนามซึ่งอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะณตอนนี้เองเนี่ยทางคุณหมอคะณตอนนี้เนี่ยเราทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
ขณะนี้เราก็ต้องมีการเปิดทางเดินหายใจผู้ป่วยก่อน แล้วก็ดูเรื่องระบบระบบของชีพจรระบบการไหลเวียนโลหิตนะครับ ในขณะนี้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการคือมีบาดแผลจากกิ่งไม้เนี่ย แทงบริเวณหน้าท้อง ซึ่งจะต้องมีเลือดตกอยู่ภายในช่องท้องจำนวนมาก เพราะฉะนั้นในขณะนี้คิดว่าสถานการณ์ค่อนข้างไม่ดี รวมถึงสติสัมปชัญญะผู้ป่วยเนี่ย ไม่ไม่ยังไม่สมบูรณ์ดีครับ คิดว่า คิดว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าต้องการรีบการส่งกลับ จึงประเมินให้เป็นสีแดงครับ
ค่ะทีนี้ชุดสีขาวกับชุดสีนี่ต่างกันยังไงความต่างของเขา
ชุดสีขาวเนี่ยคือชุดของ ดี แมท ครับ เป็น Disaster Medical Management Team นะครับ ชุดสีสีส้มเนี่ยคือชุดของทีมปฏิบัติและกู้ภัยของ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ จะมาช่วยในการลำเลียงผู้ป่วยขึ้นไปณบริเวณข้างบนครับ
ค่ะและอย่างที่คุณหมอได้บอกไปนะคะชุดปฏิบัติการทั้งหมดนี้เป็นการซักซ้อมเพื่อที่จะให้ทั้งหมดนี้สามารถที่จะรับมือกับภัยพิบัติและก็ภัยฉุกเฉินได้ค่ะชุดที่เห็นอยู่นะคะก็จะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงผู้บาดเจ็บนั้นไปยังรถพยาบาลเพื่อที่จะส่งต่อที่โรงพยาบาลสนามแล้วค่ะ
โจทย์ภายใต้การฝึกรหัส เจ เซค Tunnel สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ยังมีการฝึกการแพทย์ที่สามารถปฏิบัติการทางการแพทย์ได้ในทุกพื้นที่ มีความคล่องตัวในพื้นที่ฉุกเฉิน แพทย์ฉุกเฉินต้องรับมือกับสถานการณ์กดดันทุกสถานการณ์ และเมื่อแน่ใจแล้วว่าผู้บาดเจ็บมีระดับอาการคงที่ จึงต้องส่งต่อให้กับแพทย์โรงพยาบาลสนามที่จะรับต่ออีกทอดหนึ่ง และเป็นอันจบสิ้นภารกิจ Search and Rescue
อันนั้นเป็นการฝึกระดับยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่ภาคสนามในการทำงานร่วมกันนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อได้รับการส่งตัวไปในพื้นที่แล้วเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีทั้งทั้งทีมแพทย์นะครับทีมกู้ภัยต่างๆนะครับซึ่งก็จัดจากหน่วยรองของกองทัพนั่นเอง
On the technology part, uh, let's talk about more on the cooperation here. Uh-huh. Uh, right from start, Malaysia and Thai have been very close in cooperation, right from the days of uh, communist terrorists. And this is another avenue that we get together again, helping each other. We are having the same border.
ฮะก็คือในการฝึกครั้งนี้เนี่ยกองพันเสนารักษ์ที่สองกองพลทหารราบที่สองสามพระองค์เนี่ยได้รับมอบภารกิจให้จัด ชุดค้นหากู้ภัยนะครับออกมาทำการค้นหาผู้ป่วยเจ็บหรือผู้ที่สูญหายอยู่ในพื้นที่ ซึ่งชุดนี้ก็จะ ขีดความสามารถทางการแพทย์ที่จะเหนือกว่าชุดแพทย์อื่นๆก็คือเราสามารถที่จะทำการ ควบคุมทางเดินหายใจแล้วก็สามารถรักษาการพยาบาลเบื้องต้นผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บที่ช่องทรวงอกได้นะครับ
ปฏิบัติการฝึกภายใต้รหัส เจ เซค Tunnel สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ของไทยและมาเลเซีย แม้จะสิ้นสุดลง แต่ปฏิบัติการครั้งนี้ กองทัพไทยและกองทัพมาเลเซียเชื่อว่า เหตุภัยพิบัติบนโลกนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกขณะ เพราะฉะนั้นความร่วมมือภายใต้รหัสนี้อาจแปลเปลี่ยนไปเป็นรหัสจริง สถานที่จริง และเรื่องจริงในเร็ววันนี้ ภารกิจค้นหาและช่วยเหลือทุกปฏิบัติการอาจถูกนำออกมาใช้เพื่อช่วยเหลือประชาคมอาเซียนได้ทุกเมื่อ และนั่นการฝึกปฏิบัติรับมือภัยพิบัติฉุกเฉินจะขยายวงกว้างออกไป เป็นการฝึกร่วมของกองทัพทั่วอาเซียน เพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ เพราะเชื่อว่าทุกสิ่งบนโลกเกิดขึ้นได้ และพวกเขาจะกลับมาช่วยเหลือประชาคมอาเซียนได้อย่างทันท่วงที อริยาโพจา ทีมข่าว Thunder Special รายงาน
My life.